เนจิเรเซียจักรวรรดิปีศาจจากมิติอื่นซึ่งจุดประสงค์ในการมาที่นี่ก็เพื่อที่จะสร้างความปั่นป่วนและทำลายสังคมมนุษย์โลกและเข้ายึดครองในภายหลังในเรื่องมีตัวเด่นๆตัวไหนออกมากันบ้างไปจ้ะจาเวียสที่1ผู้นำสูงสุดของเนจิเรเซียโดยจะปรากฏเพียงรูปร่างคล้ายดวงตาเท่านั้นและนี่คือคนสำคัญที่โน้มน้าวดรซาเมจิมะที่ต้องผิดหวังในการวิจัยของตนเองจนได้ถูกเชิญเข้าไปร่วมกับพวกเนจิเรเซียแต่สัจจะมันดันไม่มีในหมู่โจรนี่สิสุดท้ายแล้วคนที่ตัวเองชวนมาก็ทรยศไปซะ bye bye ดรฮิเนเลอร์ผู้บัญชาการของเนจิเรเซียซึ่งก่อนจะมาเป็นแบบนี้นี่คือดรซาเมจิมะนักวิทยาศาสตร์ประจำสถาบันเพื่อนสนิทของตาลุงแว่นผู้นำเมกะเรนเจอร์แต่ดันมีข้อถกเถียงกันในเรื่องของวิจัยของเขาเกี่ยวกับการที่จะวิวัฒนาการมนุษย์ให้สามารถอยู่ในอวกาศได้โดยไร้อุปกรณ์ช่วยเหลือถึงยังไงแล้วสิ่งนี้ก็ดูจะก้าวข้ามความเป็นมนุษย์มากเกินไปและไปขัดกับวิจัยของเพื่อนสนิทที่คิดเรื่องโครงการสร้างชุดเมกะเรนเจอร์ขึ้นมาเพียงเท่านั้นทำให้สถาบันใหญ่ไม่ได้อนุมัติให้ทำด็อกเตอร์เลยไร้ทุนสนับสนุนที่จะไปต่อในโครงการแต่ยังไงก็ตามก็ได้รับการช่วยเหลือจากลูกสาวแท้ๆของตนที่เสนอตัวเองให้พ่อทำวิจัยแต่เมื่อทำไปกลับพบว่าการทดลองนี้ล้มเหลวจนทำให้ลูกสาวเสียชีวิตทำให้ผู้คนที่ทราบข่าวต่างรุมประณามและตราหน้าว่านี่คือนักวิทยาศาสตร์คตกเลยทำให้เขาเครียดแค้นจนได้ถูกชักชวนเข้าไปในมิติเนจิเรเซียเพื่อที่จะกลับมาจัดการกับเหล่ามนุษย์อีกครั้งเพื่อนสนิทพูดยังไงก็ไม่ฟังจนได้ไปอยู่นู่นยาวเลยช่วงท้ายก่อนจะโดนจัดการก็ได้วางแผนที่จะบึ้มไปพร้อมๆกับพวกเมกะเรนเจอร์ซะละเกือบไม่รอดชิโบเรนาหุ่นยนต์แอนดรอยผู้ช่วยของดรฮิเนเลอร์ที่สร้างขึ้นมาซึ่งนี่มีต้นแบบมาจากลูกสาวของดรที่เสียชีวิตไปพอรู้ผมนี่ฮะเลยโดยมักจะมีการวางแผนอันชาญฉลาดและใช้ความสามารถหลักนั่นก็คือการปลอมตัวลงไปสร้างความปั่นป่วนบนโลกเมื่อเข้าช่วงท้ายที่ได้ลงมาต่อสู้กับคู่หูและได้ทำการขวางการโจมตีแทนทำให้เธอได้รับบาดเจ็บอย่างหนักแต่ก็ยังพอจะแบกร่างตัวเองไปพบกับหัวหน้าของเธอก่อนที่จะได้ผู้ส่งเสียและจากไปพอฉากนี้มาผมเศร้าเฉยเลยยูกันเดย์แม่ทัพหลักของเนจิเรเซียเป็นหุ่นยนต์ที่ถนัดด้านการต่อสู้โดยใช้ดาบเป็นอาวุธผู้เป็นสมุนที่จงรักภักดีแบบสุดๆด้วยความเป็นสายใช้พละกำลังเป็นหลักเมื่อเขาจะต้องออกหน้าในการรบอยู่บ่อยทำให้พี่แกเลือกวิธีปะทะซึ่งหน้าจนทำให้ร่างพังจนจะต้องมีร่างใหม่ออกมาอย่างบ่อยทั้งร่างคืนชีพขึ้นมาร่างอัปเกรดแข็งแกร่งไปยันร่างสุดท้ายร่างเบอร์นิ่งที่เอาลงมาอาละวาดบนโลกในช่วงใกล้จบแต่สุดท้ายแล้วก็ต้านไม่ไหวยังไงก็ตามแล้วนี่พี่คือตัวร้ายที่โคตรเท่แสงเขียวแยงตามันจ้าซะเหลือเกินกิเรลขุนนางที่ผู้นำสูงสุดส่งมาโดยตรงจากการที่ทีมที่มีอยู่ดำเนินการช้าช้าเลยส่งมากระตุ้นสักหน่อยผู้มีนิสัยโหดเหี้ยมและมักจะใช้แผนที่รุนแรงโดยไม่สนวิธีการไม่ใช่แค่กับฝ่ายตรงข้ามแต่กลับเป็นฝ่ายเดียวกันก็มีให้เห็นในช่วงหนึ่งที่การรับมือเมกาเรนเจอร์ดูจะยากลำบากขึ้นทำให้กิเรลพูดโน้มน้าวให้ยูกันเดร่วมมือกันแต่กลับมีการหักหลังเพื่อได้ใช้ร่างของเพื่อนร่วมทีมรวมกับร่างของตัวเองกลายเป็นกิกากิเรลที่จะมีพลังเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมไปเยอะถึงจะทำไปขนาดนี้แต่แผนก็ไม่สำเร็จหลังรอดมาได้ดรฮิเนเลอร์เลยเสนอแคปซูลเพิ่มพลังเอาให้ไปใช้แต่นี่ก็คือการดัดหลังสั่งสอนซะมากกว่าเพราะเมื่อใช้ไปแล้วแข็งแกร่งก็จริงแต่กลับทำให้ร่างกายและจิตใจเปลี่ยนไปเป็นปีศาจที่มุ่งแต่การทำลายมีร่างแยกด้วยนะนั่นสุดท้ายก็ตุย นะกว่าจะเอาลงได้พี่เก่งจริงบีบีเดบีปีศาจร่างกลมที่ดรฮิเนเลอร์ได้สร้างเอาไว้และดัดแปลงให้สามารถขยายร่างให้กับเหล่าปีศาจที่กำลังจะพ่ายแพ้ให้กลายเป็นร่างยักษ์โดยการฉีดสารเข้าร่างกายและยังเป็นผู้ที่คอยดำเนินการแผนให้เป็นไปอย่างราบรื่นถึงจะไม่ใช่คนหลักก็เหอะยังเคยมีตอนที่ตัวเป้งๆหายจากรังไปหมดพี่แกก็เลยส่งปีศาจลงมาเองซะเลยไอตอนที่น้องสีเหลืองเสียงหายนั่นแหละปีศาจเนจิเรเซียเหล่าสัตว์ประหลาดที่ส่งมาอาละวาดรายตอนที่ส่วนใหญ่จะมีรูปแบบสัตว์แต่แบบพืชก็มีให้เห็นเหมือนกันถึงหลักๆจะมีแต่พวกตัวร้ายจุดมุ่งหมายทำลายโลกแต่ก็มีเหมือนกันที่ท่านน้องได้อยู่ในมือคนดีๆตั้งแต่แรกก็คงเป็นเด็กดีตามคนเลี้ยงอย่างในตอนที่พี่สีแดงบังเอิญไปเจอไข่เลยได้เอามาเลี้ยงอย่างทนุถนอมยังไงก็ตามพวกปีศาจก็ต้องออกตามล่านะทำพี่สีแดงเราโกรธจัดไปเลยขอบคุณพี่ชายมากนะฮะและสุดท้ายคู่เนคู่เนบรรดาลูกน้องกีกี้ที่ไว้ใช้คอยก่อกวนเล็กๆน้อยๆถึงอย่างนั้นแล้วก็ยังมีตอนหนึ่งที่มีแผนยิ่งใหญ่ในการยึดครองที่อยู่อาศัยของพวกมนุษย์จนเมื่อแผนโดนทำลายก็ได้รวมตัวกันขยายร่างใหญ่ยักษ์ขึ้นมาสู้อีกด้วยทำไมน่ากลัวแปลกๆวะนั่น ถึงอย่างนั้นแล้วการครอบครองโลกที่มีพวกเมกะเรนเจอร์คอยขวางนั่นอาจจะต้องใช้ฝีมือความเป็นนักวิทยาศาสตร์ของดรฮิเนเลอร์มาช่วยเพื่อให้แผนดำเนินการไปง่ายขึ้นฝั่งนู้นมีเมกะเรนเจอร์งั้นฝั่งนี้ออกมาได้เลยพวกนายนะ